สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีส้มตำนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับ เมื่อวานเรากินหมูกรอบเนาะแล้วหมูกรอบยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็เลยมาอุ่นนะครับผม
โอ้
กรอบยัง
ย
เย็นแล้วเย็นแล้วกรอบแล้ว
ลองเคาะลองเคาะ
คอกมันจะดังเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
ถ้าแข็งๆนี้ผมว่ากรอบ
เอาเลยลุย
โอ้โหเอาเมื่อกี้ไม่หั่นแม่อะไรเลย
หั่นทำไมเอ้าฟันในปากอะ มาเดี๋ยวพี่ตัดให้นะ
โอเค ผมมันก็ชิ้นใหญ่ดี
นี่
มา คุณผู้ชม
มาครับคุณผู้ชมกินหมูกรอบเป็นวันที่2แล้ววันนี้กินกับส้มตำนะครับเมื่อวานเรากินแต่หมูกรอบนะครับ เป็นไงล่ะ
กรอบเลยครับ
กรอบไหม
โอ้ย นุ่มกว่าเมื่อวานด้วย
หมักไปนานเหรอ
ใช่นุ่มกว่าเมื่อวาน
นี่ ขนาดนัก มาเนอะมาเนอะคุณผู้ชมมาเนอะครับนี่ นี่ตัดไว้นี่อ่ะ ลุย กินแต่ส้มตำนนท์บอกว่าเมื่อวาน
โอ้โห very good เลย
ต้องกินแต่ส้มตำวันนี้พี่ก็เลยจัดส้มตำไง
แซ่บเลยอ่ะ
แซ่บเลยบ่
เนี่ยหมูกรอบนี่คืออีกอย่างที่กินกับ ไก่แล้วอร่อย
ส้มตำก็อร่อยรู้
ผมตำไป ตอนแรก เอาแบบรสแซ่บๆนะคุณผู้ชมที่เกมบอกมาเค็มมันจ้ะ จริงๆมันก็ไม่ได้เค็มหรอกมันรสชาติปกติแต่แกอยากกินหวาน
เข้ามา
<laughs> น้ำตาลอีก2ช้อน
มันเค็มจริงคุณผู้ชม
มันไม่ได้เค็ม
ไอ้นนท์มันใส่น้ำปลาร้าเยอะ
คุณกินหวาน
ผมก็เลยเพิ่มน้ำตาลอีก2ช้อน
หมูนุ่ม นุ่มกว่าเมื่อวานอีก จะอม
จะอมเข่าครับมาเห็นไม่หนาม ของเฮาไม่หนามยังนั่นเลยนะยังคม
จะอมอ่อนหอมนี่
อันนี้เขาอ่อนไง ของเราโอ้โห ตัดไม่ได้เลยคุณผู้ชมหนาม
แข็งกับดับ
จะอมหน้าแรงอ่ะ แรงเพราะฝนบ้านเราไม่ตก <laughs> เขาตกกันหมดแล้ว บ้านเราแรงมาก
ในเมืองอ่ะมันตกนะแต่มันมาไม่ถึงบ้านเราอ่ะ
ตก บ้านเราไม่ตก
ใช่
เพราะมีคนแบบนี้
เจอแต่ว่าอยู่ในเมืองมันจะตกหรือ <laughs> ตกผมมึงกลับบ้านบ้าง
ผลมันจับอย่างว่าไปได้นะ
<laughs> ผมจี้จุ้เลยครับ
ส้มตำแซ่บหมูกรอบ เด็ดมากคุณผู้ชมกรอบนอกนุ่มใน
หนังกรอบเนื้อนุ่ม มาคุณผู้ชม โอ้โห
รูดได้สบายไม่มีหนาม
มันอ่อนด้วยประเด็น บ้านเราเนี่ยคนละสีกับมันนี่นะ สีเข้มมากคุณผู้ชมเขียวปัดเลย
หมูนุ่มมากเลยอ่ะ
ละมุนกว่าเมื่อวานอีก
ความนุ่มดูเถิด พี่น้อง
กินได้ทั้งชิ้นเลย
นี่ครับผมนุ่มมากเลยดูตัดปุ๊บมันนุ่มอ่ะ
ไม่เหนียว ยุบไปเลยเนาะ
เนี่ย บาด
ได้ส้มตำ
ทำยาก ทำก็ยากนะคุณผู้ชมหมูกรอบยังไม่ได้ทำง่ายๆเนาะหลายขั้นตอน
เป็นหนึ่งในเมนูที่เหนื่อยอ่ะ
<laughs> เหนื่อย
ผมบอกแค่นั้นแหละเหนื่อยเลย
ทำมันโอ้โหน้ำมันกระเด็นใส่นี่โอ้โหคุณผู้ชม สุดอะแต่ละวันอะน้ำมันกระเด็นใส่ใช่
มันหลายขั้นตอนนะ
ต้มเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปอะไรอ่ะจิ้มตากแดด
จิ้มอีก ใช่
อบอีกทอดอีกโอ้โห
<laughs> กว่าจะได้กิน
สุด
โอ้ยไอ้
นั่นแหละนนชอบ
มันนะ
มัน
ขอออกหน่อยหนึ่งผมกินไม่ไหว นี่ โอ้โหหนังกรอบ
เฮ้ยหนอน
จะไปหาแกล้งคนอื่นอย่างนี้
มา
เดี๋ยวหัวใจวาย ตัวเล็กไม่เท่าไหร่ตัวใหญ่ผมช็อกเลยนะ
เหรอ
กลัวจริง
คนกลัวหนอน
ไอ้หนอนที่มันอยู่มันดอกมะลิอ่ะคืออาหารแบบ ซีมิจะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจะหา
โอ้โหไหม
หนอนที่มันอยู่อันนี้คุณผู้ชมเขียวๆอะ ตาโบๆใหญ่ๆอะ
เออ
นั่นแหละเดี๋ยวผมจะมา จับใส่คอไอ้นนท์ เดี๋ยวผมจะแกล้งนะคุณผู้ชม
ผมบี้กระจุยเอาเลย
ผมบอกตันบี้เราไอ้นนท์เป็นลมก่อนคุณผู้ชมไม่ทันทำอะไรหนอนหรอก
ไอ้แบบกลัวความสูงนี่ยังแบบยังมีแบบกล้าปีนอยู่นะแต่หนอนนี่มันคือไม่กล้าจับเลย คนลูกวาบอะฮะนะ หน้าอะไรนะพี่เกมที่มันแบบ หนอนเต็มอ่ะ หน้าเห็นมันมีหนอนผีเสื้อหลายๆอ่ะ
หน้า <coughs> นี่แหละ
นั่นเนี่ย
หน้าใบไม้ผลิ
มันชอบไต่เข้าไปอยู่ในหมอนในอะไรอ่ะคุณผู้ชมโอ้โห แล้วน้องเจอแต่ละที ผมเจอทุกปีอ่ะหนอนไต่เข้าไปในผ้าห่ม
มันเข้าไปอยู่ได้ไง
ไม่รู้อ่ะ ชอบเปิดหน้าต่างทิ้งไว้แล้วมันคืนร้อน
วันหน้าก็งูเห่า
เคยมีนะ หลายรอบแล้วงูเข้าบ้านนะ
มัน เอาระแวงแล้วคุณผู้ชมระแวงแล้ว กลัวหนอน อันนี้มันดำ มันให้นาบกับกระทะ แซ่บ แซ่บ
กินส้มตำไม่ต้องมีผักกับนะ
ส้มตำ
ขาดไม่ได้นะ
ผักมันต้องหลายอย่างกว่านี้ ถ้าจะอร่อยคุณผู้ชม มันต้องมีก้านตูนบ้างกะหล่ำอะไรบ้างแต่มัน ผมก็ไม่กล้ากินกะหล่ำอะไรพวกนี้
โลกการตุนนะ
ก้านตูนก็แบบนี้
การตุนเนี่ย
อันนี้ผมใส่ถั่วไว้ข้างหลังเผื่อคนชอบถั่วไง
ไอ้ กันกล้วย มันมาแตนได้เยอะกันตุนไอ้มันกินได้ไหมพี่เกม
ก็เกลือ
กันกล้วยอ่ะ
ผมไม่เคยกินที่หรอ
ยางเหรอบะ
มันฝาด โอ้ยมัน เน้นๆเลยมันอย่างนี้ต้องนนนะเอ้ยต้องมิกนะ
ให้เยอะเขาก็ไม่กิน
เหรออันนี้เขากัดจะ
เขาลดหุ่น
อ๋อเขาจะกัดมันนะ
เขาจะกันมัน ตัวแตกเลยกินมันเยอะ
แขนแตกขาแตกหมดละ มันพิออก <coughs> หนังแตก ผมกินเยอะ <coughs> แขนนี่แตกเลยนะคุณผู้ชมมัน
ถอดเสื้อมานี่เห็นแล้ว
แขนแตก <coughs> เขาเรียกว่าวิวัฒนาการร่างกาย แตกขยายใหญ่ขึ้นมา
มันใหญ่ขึ้นนะบ่ตัวใหญ่ขึ้น
วันขึ้น
จะพักกัน100 โล
ไปไหมหมู
เอาชิ้นหนึ่ง มาดูตัดง่ายนะวันนี้
100 โลแต่อย่าขออย่างเดียวอย่าร้อยใจ
อย่างนี้ไม่มีกับผมแน่นอนไว้ใจ
ไม่ได้พูดไอ้นนท์พูดกับคนอื่น
อ๋อ ไม่คือคุณก็พูดกับตัวเองก็ได้อะ
แข็งป่ะ
โอ้ย
<laughs> อันนี้มา
ต้นคลิปบอกกรอบกรอบคุณผู้ชมหาคลิปมาบอกแข็ง
ไอ
สองประหารแล้วเนี่ย
ไม่มีแรงเคี้ยวแล้ว
มันก็ไม่แข็งอ่ะ
พูดไปงั้นแหละ
แต่มันเลี่ยน
กินเยอะเลี่ยนมันเยอะ ขนาดอบรีดไอ้น้ำมันออกตั้ง2 รอบแล้วนะคุณผู้ชม ไม่งั้นโหมันเยอะหมู
ดูความนุ่ม ปั๊บ มันโดนขอบไปฮะ
ถั่วลิสง นุ่มขนาดอะ
หมดหนึ่งแผ่น
คือแบบ ปกติ มันจะนี่นะมันจะแข็งนะตรงเนี้ย นี่นุ่ม คนทำเก่งนะ
ซื้อมาครับซื้อมา ซื้อมา ซื้อมา
อบเองดู อบเองอ่ะ ซื้อมาอบเองดู
อบสองแจ่วมันเหรอ
มันมีสูตรอบจะทำจะได้
มันจะไม่อยากนะเอาใส่แล้วกับตั้งเลยนะ
เพื่อนร่วมทีมนะครับผมมานั่งรอทุกวัน ผมก็แบ่งให้น้องกินทุกวัน
ก็เก็บงาน
เก็บงานไองานเหนียวๆนะคุณผู้ชมงานเหนียวๆมันๆอะไรเงี้ยก็ให้น้องกิน
ไม่ต้องเคี้ยวใส่ปากมึกอะ
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะขอตัวลาผู้ชมไปก่อนเนาะวันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากินส้มตำแล้วก็หมูกรอบแซ่บๆด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้
จริง
น่าจะมีมาม่าแข่งกินมาม่าเปล่าไม่รู้นะครับผม
แข่งกินมาม่า
แข่งกินมาม่าเผ็ดคูณ2ไก่อีก1ตัวอะไรเงี้ยคลิปนี้นะครับผมกับน้องก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ